อย่ามัวอ้อยอิ่งอยู่ หลังจากสงครามใหญ่ผ่านไป อิสราเอลก็เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการจัดสรรแผ่นดิน เสียงดาบเงียบลง แต่เสียงสนทนาเรื่องพรมแดนกลับดังขึ้นแทน บทที่ 17 เริ่มต้นด้วยการเล่าว่าเผ่าโยเซฟซึ่งเป็นเผ่าที่ใหญ่และมีบุตรหลานมาก มองไปยังดินแดนที่ได้รับ แล้วรู้สึกว่ามันไม่พอ พวกเขาจึงมาหาโยชูวา และพูดว่าเรามีคนมาก ทำไมท่านให้เราเพียงแค่นี้ โยชูวาไม่ได้พูดปลอบใจด้วยคำหวาน แต่เขาพูดตรงไปตรงมาว่า ถ้าพวกเขามีจำนวนมากจริง ก็จงขึ้นไปพิชิตป่าภูเขาและกำจัดคนคานาอันเสีย คำตอบนี้สะท้อนชัดว่าพระสัญญาไม่ใช่สิ่งที่เราเพียงยื่นมือรับ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องก้าวออกไปครอบครอง เผ่าโยเซฟอยากได้มากขึ้น แต่ไม่อยากลงแรงมากขึ้น และนี่คือจุดอ่อนที่ยังคงอยู่ในหัวใจมนุษย์ทุกยุคสมัย เราอยากได้พระพร แต่ไม่อยากเผชิญกับความเหนื่อยยากที่มาพร้อมกับมัน จากนั้นในบทที่ 18 เราได้เห็นสิ่งสำคัญอีกอย่าง อิสราเอลทั้งหมดมาชุมนุมกันที่ชิโล และที่นั่นพวกเขาตั้งพลับพลานัดพบ นี่เป็นครั้งแรกที่ศูนย์กลางการนมัสการย้ายจากกิลกาลมายังชิโล มันไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนสถานที่ แต่มันเป็นการประกาศว่าชีวิตใหม่ในแผ่นดินนี้จะต้องมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ชิโลกลายเป็นสัญลักษณ์ว่าการครอบครองพระสัญญาจะมั่นคงได้ ก็ต่อเมื่อมีการนมัสการอยู่กลางหัวใจของประชาชน แต่ถึงแม้พลับพลาได้ถูกตั้งแล้ว พระคัมภีร์ก็บอกว่ามี7เผ่าที่ยังไม่ได้รับมรดก พวกเขาไม่ใช่ว่าพระเจ้าลืม แต่เพราะพวกเขาอ้อยอิ่งยังไม่ได้ก้าวออกไปทำการสำรวจหรือครอบครอง โยชูวาจึงพูดกับพวกเขาอย่างเข้มแข็งว่า ท่านจะรอช้าอยู่จนถึงเมื่อใด จึงจะเข้าไปครอบครองแผ่นดินที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน คำถามนี้ยังสะท้อนมาจนถึงเราทุกวันนี้ เรามีพระสัญญามากมายในพระคัมภีร์ แต่บางครั้งเรายังยืนอยู่ฝั่งนี้ ไม่กล้าก้าวไป อีกทั้งยังบอกกับตัวเองว่า สักวันหนึ่ง แต่สักวันนั้นไม่เคยมาถึง พระพรไม่ได้หายไปไหน แต่เราเองที่ไม่เคยยอมเดินไปเอามา ต่อจากนั้น โยชูวาส่งคนออกไปสำรวจดินแดนที่เหลือ เขียนแนวเขตเมืองต่างๆเป็นแผนที่ แล้วกลับมาจับสลากต่อพระพักตร์พระเจ้า เป็นภาพที่งดงามที่มนุษย์ทำหน้าที่ของตนโดยสำรวจอย่างละเอียด แต่ผลสุดท้ายยังอยู่ในพระหัตถ์ พระองค์ทรงจัดสรรแต่ละส่วนอย่างยุติธรรม บทที่ 19 จบลงด้วยการที่เผ่าต่างๆ ได้แผ่นดินครบ และแม้กระทั่งโยชูวาเองก็ได้รับเมืองที่เขาขอ แสดงให้เห็นว่าผู้รับใช้พระเจ้าก็อยู่ภายใต้การจัดสรรของพระองค์ด้วย เรื่องราวเหล่านี้คือกระจกให้เรามองชีวิตฝ่ายวิญญาณของตนเอง เผ่าโยเซฟสอนเราว่าการขอมากขึ้นโดยไม่อยากทำมากขึ้น คือความขัดแย้งในใจมนุษย์ เราต้องเผชิญและก้าวออกไป ไม่ใช่เพียงรอคอย ชิโลเตือนเราว่าการครอบครองพระสัญญาอย่างแท้จริง ต้องมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่เพียงการได้แผ่นดินหรือพระพร แต่คือการมีที่ของพระองค์อยู่กลางหัวใจเรา เจ็ดเผ่าที่อ้อยอิ่งเตือนเราว่าความลังเลสามารถทำให้เรามีพระสัญญา แต่ไม่เคยได้สัมผัส พระเจ้าประทานแล้ว แต่เราจะเดินเข้าไปหรือไม่อยู่ที่การตอบสนองของเรา พระเจ้าประทานพระสัญญาไว้แล้ว แต่เราจะครอบครองหรือยังอ้อยอิงอยู่ ขึ้นอยู่กับการก้าวของเราเอง